พี่โมความพร้อมของทีมก่อนเกมวันนี้ครับ
ครับผมก็วันนี้ก็เจอทีมประจวบครับผมก็เกมช้างเอเอครับครับก็เป็นเกมที่น็อกเอาท์ครับผม
ต้องเจอกับทีมจากไทยลีก1วันนี้มีการเตรียมทีมเป็นพิเศษไหมครับ
ครับก็ทีมประจวบเป็นทีมที่มีความสามารถเลยนะครับแล้วก็มี โค้ชที่ดีครับผมก็วันนี้สนุกครับผมแล้วก็พวกเราก็ทำให้ดีที่สุดครับผม
มีแข่งในวันนี้และพรุ่งนี้จะมีเกม U23 รวมถึงสุดสัปดาห์ก็ต้องมีเกมลีกด้วยจะมีการ
ครับ ครับ
rotation ผู้เล่นมากน้อยแค่ไหน
ครับผมก็ด้วยตัวผู้เล่นของเราก็มีประมาณ28-29 คนนะครับแล้วมีU23 เยอะด้วยแล้วครับก็พรุ่งนี้มีU23 แล้วก็วันอาทิตย์ครับเจอนครศรีเราก็ต้อง manage แล้วก็จัดการในเรื่องด้านตัวผู้เล่นนะครับให้ดีครับผม
เกมกลางสัปดาห์ครับแฟนบอลอาจจะ
ครับ
ยังต้องทำงานอยู่แต่ว่าฝากเชิญชวนแฟนบอลเข้ามาชมกันหน่อยครับ
ครับ ครับฝากแฟนบอลนะครับชลบุรีครับ ช่วยเชียร์นะครับแล้วก็ support น้องๆครับผมในเกมในบ้านครับวันนี้นะครับแล้วก็ถ้ามาไม่ได้ก็ดูทรูนะครับผมถ้ามาได้ก็รีบๆมาครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ